แต่อย่าไปเรียกใกล้ๆนักเลงนะครับเดี๋ยวจะโดนตีนครับ มาแล้วฉลามชล ฉลามขาวสองตัวเป็นมาสคอตประจำจังหวัดชลบุรี เรือสำเภาจีนทองอาจจะช่วยเสริมฮวงจุ้ยทำมาค้าขายดี ในส่วนของควายสามสี่ตัวที่เห็นน่ะ เพราะว่าจังหวัดชลบุรีเนี่ยมีประเพณีวิ่งควาย และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญอ่ะ ที่เพิ่งสร้างมาใหม่อ่ะ จะพิมพ์ตัวอักษรใหญ่ๆว่าชลบุรีเป็นภาษาอังกฤษ แต่ป้ายก็สวยดีนะครับ ทำให้บุคคลขับรถผ่านไปผ่านมาเนี่ย ทั้งที่แดดมันร้อนเนี่ยต้องแวะมาจอดถ่ายรูปเซลฟี่กัน ส่วนผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ต้องมาตากแดด ไม่รู้มานั่งอยู่ทำไม แต่นี่คือสะพานชลมารวิถีหรือเรียกสั้นๆว่าสะพานใหม่ พอเดินไปนิดนึงอ่ะมันจะมีมุมลับๆอยู่มุมนึงอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนอ่ะไปดูกันนะว่ามุมลับๆแห่งนี้เป็นยังไงบ้าง นี่ไงครับถึงแล้วมุมลับๆที่ผมบอกมันก็คือป่าชายเลนนี่เอง หรือเรียกเต็มๆว่าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าชายเลนเพื่อการศึกษาท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงถึง หกโมงเย็น ตอนนี้นะครับผมก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ บนสะพานไม้นะครับ ท่ามกลางป่าชายเลนนะครับ นี่ครับทุกคน กระลำมันก็จะเป็นทะเลนะครับ แต่ช่วงนี้น้ำลงนะครับทุกคน เป็นไงสวยไหมครับ นี่ครับหมุนเลยครับพาโนรามา นี่ครับข้างหลังผมก็จะเป็นพวก ต้นสมกับอ่าต้นกงกลางนะครับ เดี๋ยวไปต่อนะทุกคน อยากจะบอกว่าที่เนี่ยเหมาะสำหรับมา นั่งเล่นพักผ่อนนะครับ แต่มันก็อากาศมันที่นี่ก็จะอบอ้าวหน่อยนะ ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนนะจะหวังว่ามีลมโชยมาลมมาเนี่ยไม่มีนะ ให้เอาพัดลมส่วนตัวมาเลยนะมาเปิด แต่บรรยากาศได้อยู่นะพวก location ต่างๆอะที่ ทิวทัศน์บริเวณเนี่ย สีเขียวๆทั้งนั้นเลยเห็นนะ ข้างๆผมก็ จะเป็นต้นแสมต้น อ่ากงกลางนะครับ ป่าชายเลนเนี่ยก็จะอยู่ติดกับสะพานใหม่นะสะพานชลมารวิถี หาไม่ยากนะ ไป search หา Google อ่ะ เจอแน่นอน บอกเลยไม่ธรรมดาจริงบรรยากาศเนี่ย exclusive มากๆเขามีเก้าอี้สำหรับนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินด้วย ว้าว มีสะพานแขวนด้วย แล้วเวลาผมเดินข้ามสะพานแขวนนะบอกเลย ผมกลัวมากๆ กลัวว่ามันจะพังลงมา บอกเลยบรรยากาศที่เนี่ยดีมากๆเลยอ่ะ เหมาะกับการมาศึกษาระบบนิเวศ ป่าชายเลน แล้วเขาก็ยังมีปลูกป่าชายเลนด้วยนะ เหมือนที่เนี่ยนะเขาจะให้นำสัตว์มาปล่อยได้นะครับ แต่ต้องดูนะว่าสัตว์อะมันเหมาะกับการอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่า อย่างเช่นเอาแมวมาปล่อยนะไม่ได้นะครับ แมวไม่น่าจะชอบป่าชายเลนหรอก ในส่วนของสัตว์ที่สามารถอาศัยอยู่ในป่าชายเลนได้ ก็จะมีปลาตีน ปูแสม ปูก้ามดาบ ในส่วนของสัตว์ชนิดอื่นนะก็ไปหา search ใน Google เอาเองนะครับ ผมก็รู้แค่นี้แหละ นั่นคือปลาอะไร นั่นคือปลาตีน อยากจะบอกทุกคนนะว่าปลาตีนนะมันไม่มีตีนนะ มันใช้ครีบเดินนะ เพราะครีบมันนะแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ถ้าเรียกเยอะแบบชาวบ้านชาวบ้านคือปลาตีนนะครับ แต่อย่าไปเรียกใกล้ๆนักเลงนะครับ เดี๋ยวจะโดนตีนครับ เป็นสะพานไม้ทอดยาวครับ ประมาณ สองพันสามร้อย เมตรนะครับ ซึ่งคุณจะได้พบกับอ่าระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ต้นแสมแล้วก็ต้นโกงกางนะครับ แล้วก็จะมีนกประจำถิ่นก็คือนกกระยางนั่นเองครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายนกกระยางสักตัวนึงครับ พอดีผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งครับ ตามผมมาครับ ว้าว ขาวๆทั้งนั้นเลย ที่เห็นอยู่ตอนนี้มันคือนกกระยางเปีย นกกระยางสายพันธุ์นี้นะมันชอบกินกบเขียด จริงๆแล้วมันกินทุกอย่างอะแหละ แล้วก็นกกระยางที่นี้อย่าไปล่ามันนะ มันกลายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองไปแล้วว่า ก็คือมันเป็นนกประจำถิ่นไปแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ผมขอบินไปพร้อมกับนกกระยางนะครับ โอเคนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับใครที่ดูจบแล้วนะครับ ผมขอทุกคนนะครับ ให้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ โอเคนะครับ Keng Review Channel นะครับ